นายอำเภอสังขละบุรีเป็นประธานในพิธีอัญเชิญโคมประทีปพระนามาภิไธย สธพระราชทาน ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาศรีอาทิตยะประทีปาธรทรงประทานในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศล ณ ที่พักสำนักสงฆ์รัตนสิริธรรมปัญโยคุ้มเขาไม้แดง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้ ที่พักสำนักสงฆ์รัตนสิริธรรมปัญโย คุ้มเขาไม้แดง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลไร่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายสุทธิพร ศิวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี เป็นประธานในพิธีอัญเชิญโคมประทีป พระนามาภิไธย สธพระราชทาน ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพิธีอัญเชิญเทียนพรรษา ศรีอาทิตยประทีปาธร ทรงประทานในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเข้าพรรษา โดยมีพระมหาสุชาติสิริปัญโย เจ้าคณะอำเภอสังขละบุรี พระครูวิโรจน์กาญจนสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดบ้านใหม่พัฒนาเจ้าคณะตำบลไร่โว่และพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จากวัดต่างๆในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีร่วมเจริญพระพุทธมนต์และเจริญชัยมงคลคาถา มีข้าราชการผู้นำชุมชนประชาชนและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ที่พักสำนักสงฆ์รัตนธรรมสิริปัญโยก่อสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยความศรัทธาของชาวบ้านชุมชนเขาไม้แดง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงพุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน โดยมีพระซอทู อภิปุญโญ สำเร็จกิจสงฆ์ ประธานที่พักสำนักสงฆ์รัตนธรรมสิริปัญโย ปัจจุบันมีพระสงฆ์จำพรรษาทั้งหมดสามรูป